วันนี้มาดูภาพเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วจากหนังของคุณสมพงษ์ตรีบุภา เรื่องสองเรา ถ่ายทำที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่วัดศรีสรรเพชญ์ หรือว่าวัดที่มี เจดีย์ใหญ่สามองค์นั่นแหละครับหนังเรื่องสองเรานั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงหนังสยามแล้วก็โรงหนังพาราเมาท์ เท่าที่สังเกตดูนะครับเวลาถ่ายทำหนังคุณสมพงษ์ตรีบุภาจะเลือก location ที่เป็นวัดเป็นโบราณสถาน หรือว่าเป็นสถานที่อะไรนะครับที่ดูเก่าๆเพื่อที่จะให้ตัวละครของเรื่องก็คือพระเอก คุณวิทูลกรุณานางเอกคุณนันทนาเงากระจ่าง เหมือนไปเที่ยวนะครับ แล้วก็มานั่งพูดคุย ปรับทุกข์เกี่ยวกับชีวิตของตนเองนะครับที่ถูกคนอื่นนั้นกำหนด แล้วแต่ละมุมกล้องนะครับ ก็มีการแช่กล้อง ถ่าย มีบทพูดที่ค่อนข้างยาว นี่บางฉากนี่ผม ให้เห็นแค่นิดเดียวนะครับแล้วผมตัดสลับทันทีเพื่อที่จะไปดูมุมกล้องอื่นนะครับเห็นไหมครับวิธีถ่าย มุมกล้องตั้งแล้วพระเอกก็เดินกล้องก็ แผนตามนะครับ ก็พูดกันนานนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือได้มีโอกาสเห็นโบราณสถานสำคัญ วัดศรีสรรเพชญ์นะครับซึ่ง เอ่อเท่าที่เคยเห็นในหนังนี่มักจะถ่ายภายนอกที่เห็นเป็นเจดีย์ ทีละสามองค์มั่งองค์เดียวมั่งนะครับ แล้วก็เห็นในหนังบางเรื่อง ซึ่งถ้าเป็นหนังต่างประเทศนะครับมาถ่ายทำที่ วัดแห่งนี้ ก็มักจะใช้เป็น สถานที่ที่ ถ่ายฉากคิวบูนะครับที่เห็นเป็นส่วนใหญ่ อย่างที่เคยทำมาให้ท่านดูหลายเรื่องแล้วนะครับแต่ว่าหนังไทยนี่เท่าที่สังเกตดู จะไม่ค่อยจะมีฉากคิวบูที่โบราณสถานแบบนี้นะครับจะเป็นฉากที่ เดินเที่ยวเดินคุยกันเดินปรับทุกข์กันนะครับมักจะเป็นฉากในลักษณะออกแนวชีวิตชีวิตนะครับไม่บู๊โลดโผนเหมือนอย่างหนังจีนหรือว่าหนังฝรั่ง นี่แม่น้ำที่อยุธยานะครับเขาซูมไปที่เจดีย์อีกเจดีย์หนึ่งนะครับที่ สองคนจะต้องไป แต่ว่า เจดีย์นี้ผมยังไม่ทราบชื่อนะครับว่าเป็นวัดอะไร ก็ต้องเอาคนที่ คุ้นกับภาพแบบนี้นะครับเห็นแค่นี้นึกออกนะครับว่าเป็นภาพอะไรเพราะว่า เมื่อสักครู่เขาเจาะ มุมกว้างไว้แล้วแล้วก็เข้ามาคุยกันในมุมแคบ เดินลอด ช่อง เจดีย์ ออกไปอีกมุมหนึ่งนะครับนี่เป็นอีกวัดหนึ่งที่ พระนครศรีอยุธยา นะครับดูครับมุมกล้องไปอยู่บนสูง ที่สูง <laughs> ไม่รู้ว่าไปอยู่บนเจดีย์หรือว่าไปอยู่บนเครนนะครับ ถ่ายลงไป กดต่ำ ลงไป เห็นไหมครับสมัยก่อนนี่ ต้นไม้ยังดูรกอยู่เลยนะครับ นี่สี่สิบหกปีที่แล้วนะครับ นี่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็คือ ที่วัดศรีชุม วัดที่มีตำนานพระพูดได้นะครับที่จังหวัดสุโขทัย พระเอกนางเอกคู่เดิมครับคุณวิทูลกรุณาคุณนันทนาเงากระจ่างก็ไปไหว้พระที่นี่ และทุกเรียกว่าหนังทุกเรื่องที่มาถ่ายที่นี่ต้องถ่ายจากมุมบนลงไปมุมล่างอย่างนี้ตลอดนะครับสังเกตดูอย่างนั้นใช่ไหมครับ นี่หนังเรื่องนี้ก็ถ่ายอีกนี่ที่วัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็ต้องไปถ่ายอีกก็คือที่อุทยานประวัติศาสตร์ นี่เดินออกมาข้างนอกนะครับ วันนี้ผมก็เคยไปสองสามครั้งแล้วนะครับสมัยที่ไป ทอดพระป่ามิตรชัยบัญชาที่ แถวสุโขทัยนะครับ นี่ครับ มุมนี้ต้องถ่ายลงที่ สระน้ำนี่ก่อนเนี่ยที่บึงน้ำนี่ก่อน แล้วค่อยๆซูมออกมาแล้วก็จะเห็นนะครับ นี่อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัยครับ หนังเขาก็ไปถ่ายทำ เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้เราเห็นภาพในอดีตซึ่ง มาดูวันนี้กับภาพปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่อนุรักษ์นะครับ ทั้งสองคนก็ยังเดินคุยกันนะครับ กล้องก็ใช้วิธี ถ่ายผ่านเสาหินนะครับขนาดใหญ่ หลายเรื่องก็ใช้วิธีถ่ายลักษณะนี้แหละครับที่เดินคุยกัน นี่ครับหนังเรื่องสองเรา จริงๆมีฉากที่ถ่ายในกรุงเทพก็เป็นฉากในบ้าน ฉากในสถานที่ในร้านอาหารในโรงพยาบาลนะครับแต่ว่า วันนี้ พาออกต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ มา อยุธยา แล้วก็มาสุโขทัย ดูพระเอกครับคุณวิทูลกรุณา เศร้าๆนะครับคุณนันทนาเงากระจ่าง มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับ บางคนบอกว่าดูแล้วเศร้าก็เลยไม่ค่อยอยากดูนะครับ ตอนนี้ออกเป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับก็หามาดูได้นะครับบางช่องอาจจะลงไว้ มีเสียงพากย์นะครับแต่ว่าเราเป็นช่อง ภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้ ก็ต้องหาแง่หามุมนะครับพาท่านพูดคุยให้เห็นถึงประโยชน์ที่ได้รับจากฟิล์มภาพยนตร์นะครับเดินออกมานะครับ แล้วอีกที่หนึ่งที่ไปถ่าย นี่ถ้าไม่บอกนะครับบางคนคิดว่าเป็นตลาดน้ำ แต่ว่า สี่สิบหก ปีที่แล้วตลาดน้ำไม่ค่อยมีครับมีแต่ เขาเรียกตลาดน้ำจริงๆดำเนินสะดวกอัมพวาอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่านี่คือที่เมืองโบราณนะครับที่บางปู จังหวัดสมุทรปราการก็สร้างจำลอง สถานที่สำคัญของประเทศไทย หลายแห่งเอามาไว้รวมกันที่นี่นะครับให้คนที่ เป็นนักท่องเที่ยวเน้นนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปเที่ยวชม หนังไทยหลายเรื่อง ก็ไปถ่ายที่นี่นะครับหนังต่างประเทศก็ มาถ่ายที่นี่บ่อยเหมือนกันนะครับ บางคน เวลาดูหนังต่างประเทศถ่ายแล้วเขา เรียกว่าถ่ายแทบทุกชิ้นนะครับที่ถูกสร้างขึ้น บางคนดูแล้วงงว่าเอ้าทำไม ที่ตรงนี้ทำไมถึงมีสถานที่สำคัญอยู่ติดกันจนเกินไป บางครั้ง รู้ด้วยนะครับว่าไม่ได้อยู่จังหวัดนี้ทำไมมาอยู่ปนกัน นั่นเพราะว่าที่นี่เขาสร้างเป็นเมืองโบราณเห็นไหมครับ เขาก็จำลองให้ผู้คนนั้นพายเรือ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ตรงนี้ถ่ายหนังไทย ถ่ายหนังไทยหลายเรื่องนะครับ นี่สองเราก็มาถ่ายเช่นเดียวกัน พามาดูโลเคชั่นแปลกๆอย่างนี้นะครับ ก็สนุกดีนะครับได้เห็นของแปลกๆบางทีเราไม่มีโอกาสไปเที่ยวนะครับแต่ว่าฟิล์มภาพยนตร์ พาเราไปเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าต้องขยันดูหนังหน่อยนะครับ ดูหนังเยอะๆก็จะเห็นสถานที่ ที่เราไม่เคยไปอีกเยอะนะครับหนังเขาไปรวมมาให้ บางทีเราดูเสร็จแล้วนี่ เรานึกสนุกอยากจะเดินตามรอยหนังนี่ บางทีบางท่านเดินตามเราก็จะงงนะครับเพราะบางทีห่างกัน ห้าหกร้อย กิโลก็มี ไหว้วัดพระแก้วที่สนามหลวงนะครับก้มไหว้ปั๊บ ไหว้อีกทีนุ่ง ไหว้อีกทีหนึ่งนู่นไปอยู่ดอยสุเทพเชียงใหม่ หนังไทยเราหนังต่างประเทศเราก็ทำมาแล้วนะครับ ก็คนละสถานที่หนังเป็นเรื่องของการตัดต่อ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ